สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลูกปลาอีกแล้วนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรสาขาสามนะคะ วันนี้นะคะลูกปลานะคะจะพามาดูเป็นตัวนี้เลยนะคะ Suzuki Celerio นะคะ ตัวนี้นะคะปี สองพันสิบห้า เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูบริเวณรอบๆเลยค่ะ อ่า อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะก็คือล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัว Suzuki ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวปาให้ดูนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ นี่สีสวยด้วย อ่านี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่เอี่ยมมากอ่ะล็อกไม่เป็นไรนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูเวรอบๆนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ อ่าโอเค ตัวนี้นะคะราคาผ่อนประมาณ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัว Suzuki Celerio นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวดูบริเวณด้านในนิดนึงนะจ๊ะ นี่ผ่อนถูกนะคะ ถ้าใครที่ผ่อนตอนนี้จะได้ช่วยค่างวดถึงเดือนเมษาปีหกสี่เลยนะคะ โอ้โห ได้ช่วยค่างวดนะคะ อยู่ประมาณ สองพัน บาทในการผ่อนเท่านั้นนะคะ ซื้อตอนนี้เนาะ อ่ะโอเค ตัวนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าให้แล้วด้วยนะคะ บอดี้ด้านในสีแดงตัดดำแบบนี้ไปเลยนะคะ สวยหรูหรามากนะคะ สายซิ่งนี่คือต้องชอบแน่ๆนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะจะได้หน้าจอเดิมๆวิทยุเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เอาไปแต่งแบบใส่ใส่หน้าจอนิดนึงก็สวยแล้วนะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้ นี่ อ่า เดี๋ยวให้ดูไกลๆอีกรอบนึงนะคะ นี่ อ่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบตัว Suzuki Celerio นะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาลูกปลาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า แล้วตามด้วย เก้าพัน นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกปลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ